สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดานะคะ รถมือสอง รถบ้านคุณเอกค่ะ วันนี้ดาจะมานำเสนอรถใหม่เทียบเท่าป้ายแดงนะคะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี สีขาวคันนี้เลยค่ะ ดีไซน์ให้ความสปอร์ตและสวยงามทั้งภายนอกและภายใน ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียม พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ มาพร้อมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตรงภายในกันนะคะ ภายในจะประกอบด้วยคอนโซลหน้าสีดำนะคะ มาพร้อมกับจอดิจิตอล ซึ่งสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม และเชื่อมต่อบลูทูธและ ยู เอส บี ได้ค่ะ มาพร้อมกับแอร์ดิจิตอล และก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะตัวนี้ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายได้เลย แล้วก็สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้จากพวงมาลัยโดยไม่ต้องละสายตาจากถนนได้เลยค่ะ กระจกนะคะ จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ดีไซน์ก็จะดูเป็นทรงสปอร์ต แล้วก็มาพร้อมกล้องถอยหลัง ส่วนภายในห้องสัมภาระนะคะ ก็จะสามารถบรรจุของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ไมล์ก็จะแค่ สี่หมื่นสามพัน เองเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ สีขาวคันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงนะคะ จะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใช้เงินจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ สามารถติดต่อดาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง สี่ นะคะ หรือว่าทักมาที่เพจรถบ้านคุณเอ็กซ์ได้เลยค่ะ จะทักไปที่ ไลน์ แอดคุณ เอ็กซ์ เจ็ดสี่ นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ซอยพัฒนาการ เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ